สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Facebook ตัดยอดรายได้แล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เคยเข้าไปดูแดชบอร์ดดูๆนะคะ แล้วก็บ่เห็นยอดเงินเจ้าของส่ำเก่าอย่าเพิ่งตกใจไปเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่า Facebook เขาตัดยอดแล้วยอดที่เราเคยได้เดือนนั้น มันสิเข้าไปอยู่ตรงยอดเงินที่ได้รับนะคะแล้วหม้องที่เราเห็นตรงรายได้โดยประมาณน่ะ มันสิเป็นยอดเงินในเดือนปัจจุบันนะคะ อย่าตกใจเด้อพี่น้อง ให้เข้าไปเบิ่งตรงยอดเงินที่ได้รับนะคะ ว่ายอดเงินเรายังอยู่บ่จั่งซี้นะ อย่าฟ้าวตกใจว่าเหรียญเราหาย หรือว่ายอด ยอดดาวยอดเหรียญคลิป reels จั่งซี้นะพี่น้อง อย่าตกใจว่ามันเสียไปไสเด้อ มันบ่ได้เสียเด้อพี่น้อง เขาทบ เขาตัดยอดแล้วเขาก็ทบให้เราเด้อจ้า